การเป็นความสะใจว่าถ้าเด็กทำไม่ได้คือ เห็นไหมเธอไม่ตั้งใจเรียน อาจารย์ถ้าเป็นผมก็นั่งคิดก็มึงไม่สอน <laughs> กูจะทำได้ไงวะ ใช่ไหมนะครับนะ
คอร์สของอาจารย์ใหม่เนี่ยไม่มีพวก writing
อ๋อ writing เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเด็ก Access จริงๆจะรู้ว่า writing เนี่ย เรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วนี่คือ writing อยู่แล้วครับ
อ๋อ มีอยู่ในตัวแล้ว
นะ writing เด็กหลายคนเมื่อก่อนผมเคยเปิดคอร์ส writing ฮะแต่ writing ของผมไม่เหมือนชาวบ้านครับ writing ยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าเขียนอย่างนี้อย่าใช้คำมันซ้ำมากเกิน เขียนแบบนี้ไม่ดีคำนี้เขาเลิกใช้ไปแล้วเหมือนเราพูดว่าจ้าบไม่อย่าไปใช้ นะอย่างเช่น explain อธิบายไม่ต้องมาใช้ explain the reason เพราะฝรั่งเนี่ยเขาบอก reason แปลว่าเหตุผลอยู่แล้วใช้ give the reason คราวนี้เด็กบางคนไม่เคยเรียน access ไหมฮะมาถึงปุ๊บอะไรเนี่ยไม่ใช่ writing เนี่ยมานั่งฟังอะไร จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่า writing ส่วนใหญ่ในเมืองไทยก็คือคอร์ส grammar ครับ
ไม่คือเด็กเดี๋ยวนี้เขียนไม่ค่อยเป็นเพราะมีอะไรก็ไป search เน็ต
นะฮะ grammar แต่คุณพ่อคุณแม่สังเกตดูเด็ก access เนี่ย ส่วนใหญ่จะเขียนดี จะเขียนดีเพราะว่าการเขียนผมบอกได้เสมอว่าหนึ่ง grammar คุณแน่นนะสองฝึกอ่านบ่อยๆแล้วคุณปิ้นนะผมบอกดูสินะปิ้นมานะปิ้นเดี๋ยวนี้เว็บเว็บไซต์เยอะแยะปิ้น ซี เอ็น เอ็น มาก็ได้ แล้วก็ลอกตามเลย ระหว่างลอกก็คิดว่าทำไมมันเขียนตัวนี้อยู่ตรงนี้เพราะอะไร เปลี่ยนมาจาก ซี เอ็น เอ็น ปุ๊บคราวหลังเป็นเว็บพวก entertain เขียน เพราะคุณพ่อคุณแม่เราเคยเรียนหลักการเขียนภาษาไทยใช่ไหมฮะตอนเด็กๆเรียนความแต่เอาเข้าจริงผมถามจริงคุณพ่อคุณแม่เขียนตามนั้นไหม ต้องขึ้นต้นด้วยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีหรอกครับสุดท้ายสไตล์ใครสไตล์มันใช่ไหมฮะแต่ขอเขียนให้ชับเรียกว่าคม อ่านแล้วโดนใจ ถูกไหมฮะ นั้นตอนหลังผมเลยคอร์ส writing หยุดไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะมีเด็กข้างนอกเข้ามาฮะแล้วพอเขาไปพูดต่อเหมือนที่คุณพ่อแม่ได้ยินเนี่ย Access สอนยาก เพราะว่าที่บอกสอนยากเพราะเราสอนในสิ่งที่ เด็กไทยไม่ชิน แต่เด็กที่นี่เด็กอินเตอร์เรียนเยอะนะครับ คุณพ่อคุณแม่หลายคนเคยคุณลูกเนี่ยเคยเรียนอินเตอร์มาบอกสอนเหมือนครูฝรั่งเลย แล้วก็อย่างหนึ่งผมอยากจะฝากว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าไปอย่าไป เทแบบฝรั่งมาสอนแล้วเทเต็มร้อยว่าลูกเราเรียนมีฝรั่งสอนนะเว้ย ฝรั่งที่สอนโรงเรียนไทยกับโรงเรียนอินเตอร์นี่คนละเรื่องนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือคนละเกรดนะครับ ผมมีมีมีเพื่อนสอนเป็นครูอยู่โรงเรียนแฮโร่นะครับพวกนี้ แฮโร่โรงเรียนอังกฤษนะฮะ แท้ๆที่สมัยเชื้อพระวงศ์เขาเรียนกันนะฮะ ครูชั้นผู้น้อยเข้าใหม่นะครับ แปดหมื่นบาทครับ เงินเดือน ครูที่อยู่มานาน แสนหนึ่งเคยเคยได้ยินโรงเรียน International Bangkok ใช่ไหมฮะ ไอ เอส บี อะฮะ อันนั้นยิ่งกว่าแฮโร่ครับอันนั้นพวกอเมริกันอันนั้นคนไทยเข้าไม่ค่อยได้ เงินเดือนครูสองแสนครับ คุณแม่ต้องเข้าใจว่าค่าจ้างอย่างนี้ค่าจ้างอย่างเงี้ย มันต่างกัน แต่ละคนเนี่ยจบด็อกเตอร์ทำอะไรมาทั้งนั้นเลยแต่ถ้าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษไทยเนี่ยถามจริงครับด้วยใจเปิดกว้างๆถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความสามารถสุดๆเนี่ยคุณแม่คุณพ่อจะมาสอนเมืองไทยไหม คุณพ่อคุณแม่จะอยู่เกาหลีไปสอนเกาหลีหรือสอนไทยครับ ถูกไหมนั้นมันต้องมี limit ครับเอางี้ว่าแม้แต่ครูไทยที่สอนภาษาอังกฤษ สมัยก่อนเนี่ยครูจบวุฒิอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ มีประสบการณ์แต่เดี๋ยวนี้กฎหมายออกว่าครูต้องจบอะไรครับ ครุศาสตร์ ตอนคุณพ่อคุณแม่สอบอันนี้ผมไม่ได้ว่านะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นครูนะครับ ครุศาสตร์นี่คะแนนสูงคะแนนต่ำครับ ต่ำ เด็กเก่งๆไม่เลือกเลยใช่ไหมครับ คือผมมีลูกศิษย์บางคนเนี่ยผมมาเรียนกับผมผมถามไม่ตอบไม่ได้ครับแต่ทุกวันนี้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษครับ จบครุจุฬา เอกอังกฤษ นี่พูดตรงๆนะฮะ นั้นผมไม่ได้บอกไม่ดีครับแต่เราต้องหาสิ่งอื่นให้ลูกเรามากขึ้น
ไม่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น ประเทศที่เงินเดือนครูต่ำสุดถ้าคนที่เคยไปต่างประเทศจะรู้เลย
มันมันมัน มันมันไม่ใช่ต่ำสุดหรอกครับคุณแม่ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นหมดครับ
คือแบบว่าที่ต่างประเทศเนี่ยครูเนี่ยแบบว่าจะเขาจะให้เงินเดือนสูงแบบคนอยากเป็นเงินเกียรติแล้วก็เป็น
นะอะไรครับ อ่ารุ่นรุ่นผมเนี่ย เรียนจบเนี่ยหรือรุ่นคุณแม่เงินเดือนหมื่นหนึ่งใช่มาตรฐานก็ถือว่าโอเค ทุกวันนี้ก็ยังหมื่นหนึ่งอยู่ กี่ปีแล้วครับ
สตาร์ทสตาร์ทแปดพันเองมั้งเดี๋ยวนี้รู้สึกนะ
เจ็ดพันแปดร้อยครับ
ใช่ไหมคะ
ครูบรรจุใหม่แล้วไม่เป็นข้าราชการด้วยครับเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับ
แล้วแล้วแบบว่าครูบรรจุใหม่ ใช่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไปโรงเรียนได้ยินครูแล้วโอ้ไม่กล้าว่าครูเลย
อัตราจ้าง คือคือเต็ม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 ที่ของเขาแล้วครับเต็มที่ของเขาครับเต็มที่ครับ
เขาสอนไม่ดีไม่กล้าว่าครูเลยจริงๆนะ นะ ที่บอกไม่กล้าว่าครูไม่พอใจ
นะ จำได้ไหมจำได้ไหมครับที่เขาประเมินกันว่าอาชีพอะไรเป็นหนี้มากที่สุดครับ
ครู
ครูแม่ตอบได้ทันทีแล้วครับชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องเข้าใจขีดจำกัดแล้วแล้วงานครูทุกวันนี้ก็ไร้สาระ
ใช่ค่ะ
ไร้สาระไม่ใช่แบบครูไร้สาระนะครับโยนให้ครูไร้สาระทำประวัตินักเรียนอย่างเงี้ยเขียนตกลงฉันสอนหรือฉันเป็นนักบัญชีใช่ไหมฮะ แล้วบางทีครูบางคนก็ ตรวจเล็บอยู่นั่นแหละ นะถ่ายผมเกรียนอย่างเงี้ยทรงผมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักผมคิดแต่เด็กน่ารักน่ารักผมเกรียนทำไมผู้หญิงไปกรีดก๊อปไม้หมดเลยไม่มากรีดผมเหน่งอย่างนั้นจังนะ นะนี่ตัดผมเงี้ยเด็กดีนะเด็กดีอ๋อแต่ว่าถ้า ถ้าผมสั้นผมจะประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมครับอะไรอะไรอย่างเงี้ยเคยมีความรู้สึกไหมฮะ คือมันมัน มันใส่ใจจุกจิกจุกจิกในคือผมมีเพื่อน คนหนึ่งนะครับซึ่งมีเป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นเป็นคณบดี มหาลัยโตเกียวครับเขามาเมืองไทยเขาเป็นสอนภาษาอังกฤษโดยตรงฮะคณะอักษรศาสตร์นะฮะ เขามานั่งคุยกันผมก็คุยครับบอกว่า เขาถามผมคำแรก คนไทยยังสอนให้ท่องอยู่ไหม ผมบอกว่าใช่เขาบอกครูพวกนี้ของญี่ปุ่นเขาไล่ออกหมดแล้ว ญี่ปุ่นทุกวันนี้ถ้าใครดูการ์ตูนน้องดูการ์ตูนไหมถ้าไม่ตายภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมนะครับเชนอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับนะคือเขาจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเขาจะค่อยปลูกฝังให้เด็กญี่ปุ่นขึ้น เรื่อยๆนะเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือเราเราต้องพยายามปลูกฝังให้ให้ให้บุตรหลานเรามีความรู้ภาษาอังกฤษอย่างอื่นอย่าไปโยนหน้าที่โรงเรียนโรงเรียนเนี่ยพูดตรงนะฮะเหมือนกับเราเรียนตามวัยตามระเบียบที่เขากำหนดให้เรียนนะฮะ ภาษาอังกฤษภาษาอื่นเนี่ย ฝากส่งเสริมให้ลูกเรียนเยอะๆจริงๆระยะยาวเนี่ย มันมันมหาศาลมากๆมันมหาศาลมัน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 ทำให้เรารู้มากๆมันมันเกี่ยวจริงนะฮะคุณพ่อคุณแม่ดูง่ายๆเนี่ยถ้าเราพูดทุกเรื่องอายกตัวอย่างง่าย ทำไมรัฐบาลเราเนี่ยตามตามอดีตนายกไม่ทัน เพราะอดีตนายกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาดีใช่ไหมฮะแล้วเขารู้เยอะทวิตเตอร์เนี่ย รัฐมนตรีรู้กี่คน รัฐมนตรีกระทรวงสารสนเทศเนี่ยเอางี้ดีกว่าเล่นไฮไฟเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมฮะนั้นเราเราดูอย่างนี้มันมันมันไม่ได้นะครับเพราะ มาตรฐานเนี่ย เราเราต้องหาเองบางทีคุณแม่บอกเงินเดือนของเราต่ำมันมันมันเป็นมันเป็นสภาพของประเทศเราอะคุณแม่เราเปลี่ยนไม่ได้ครับผมบอกได้เสมอเราเปลี่ยนระบบไม่ได้แต่เราเปลี่ยนที่ตัวเราเองได้ คือหน้าบ้านเรามีคลองน้ำเน่าไหลเราจะบอกให้ทุกคนเนี่ย นะครับทิ้งขยะเลิกทิ้งขยะเขาไม่ทิ้งหรอกแต่อย่างน้อยเราทำอย่างเดียวคือเราติดเครื่องกรองน้ำบ้านเราบ้านเดียว แล้วก็เปลี่ยนของเราของเราไปอย่าไปหวังแบบจะเปลี่ยนระบบยากครับ
แต่จริงๆรัฐบาลปัจจุบันก็น่าจะขึ้นเงินเดือนคุณครู
โอ้รัฐบาลทุกวันนี้ก็หมดตูแล้วครับคุณแม่ครับ นะขายพันธบัตรเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณแม่สนับสนุนได้ครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ออกพันธบัตรอีกฮะ นะเราให้รัฐบาลกู้และนี่คือคือสิ่งที่ที่เมื่อกี้ฝากไว้ว่าก็คือพยายามส่งเสริมลูกให้เราเรียนแล้วก็อย่าอย่าไปปล่อยแกเรื่อยเปื่อยนะครับก็ประเมินถามแกเลยครับว่าภาษาอังกฤษตัวนี้คืออะไรคิดยังไงนะครับแล้วอย่าให้ไป ติดกับเพื่อน ติดกับเพื่อนเพราะเด็กเนี่ยจะเขาเรียกพฤติกรรมหมู่ใช่ไหมฮะ พอเพื่อนคนนี้บอกเรียนไม่ดีอันนี้ก็บอกเรียนยังไงละ ไม่ work ไม่ดีที่บอกว่าเรียน Access เด็กเก่งเรียนเนี่ยเพราะตัวเองนึกออกไหมฮะเด็กส่วนใหญ่เนี่ย อาถามตัวเราเองก็ได้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับเวลาคุณพ่อคุณแม่เหยียบขี้หมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่โกรธตัวเองหรือโกรธหมาครับ หมาเนี่ยว่าขี้ตรงนี้มันขี้ของมันอยู่ฮะ ไอ้คนที่เหยียบคือใคร เราเองเพราะนั้นเด็กเหมือนกันพอเรียนไม่รู้เรื่องปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยโทษตัวเองหรอกครับบอกว่าใครเลยฮะ ครูไม่ดีสอนไม่ดีครับถ้าตัวเองสอนเรียนโอ้โหเนี่ยสนุกดีผมเจอปัญหานี้เยอะมากครับ นะเด็กหลายคนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลูกเนี่ยไปเรียนพิเศษโรงเรียนภาษาอังกฤษดังๆอันนี้ผมไม่ว่านะครับนี่พูดให้ฟังจากประสบการณ์จริง คุณแม่บอกเนี่ย ลูกนะชอบเรียนที่นี่มากเลยคล้ายๆกับหลายๆคนท่านเจอ แต่คุณแม่ไม่ happy เลย เกรดไม่ขึ้นเลยอะ นึกออกไหมฮะเกรดไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ดีเลยเพราะอะไรครับ นะเพราะเด็กมันไปอยู่บรรยากาศมาสนุกไง บางทีเฮฮาใช่ไหม นะเด็กชอบเหมือน entertain แต่ ความรู้ไม่ขึ้น เนี่ยคุณแม่ก็หลายคนก็มาฝากเรียนซึ่งผมก็บอกว่ายากเหมือนกันเพราะเด็กใจมันไม่เอาอะ เหมือนมันเสพติดความสนุกไปแล้วอะฮะ นี่ก็ลำบากเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเพราะที่บอกว่าเกิดแต่กรรมครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รบกวนนะครับเอาไว้มีกิจกรรมอย่างนี้ก็ นะมีเอ๊ะเขามีให้เขียนคอมเมนต์อะไรไหมมีไหมฮะ อ๋อไม่มีไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็ นะไม่เป็นไรก็ขอขอขอบคุณนะครับที่คุณพ่อคุณแม่เข้ามาแต่แต่ถ้าใครอยากจะฟังอีกประเด็นอื่นๆ ก็อาจจะเข้าไปดูใน คอมพิวเตอร์เว็บไซต์ของ Access ได้นะครับนะเข้าไปดูแล้วก็คลิกไปจะมี YouTube ครับ Of of Ideal กับ Future ยังไม่เจ๊งเลยครับหนังสือคู่